ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งเมล็ดน้อยชื่อกล้ากำฝันอยากเติบโตขึ้นแตะขอบฟ้า เมื่อฝนแรกโปรยปรายลงมา กล้ารู้ว่าการเริ่มต้นใหม่กำลังมาถึง ถึงลมจะพัดแรงเพียงใด กล้าก็ยังยืนอยู่ เพราะหัวใจเขาไม่ยอมแพ้ หลังพายุมักมีแดดเสมอ กล้าเติบโตขึ้นด้วยพลังแห่งความหวัง กล้าได้พบกับผีเสื้อและนกน้อย ทั้งคู่ให้กำลังใจให้เขาเติบโตขึ้นไปสูงสูง แสงแดดร้อนแรงทำให้ดินแห้ง กล้าเริ่มอ่อนแรง แต่เขายังไม่ยอมแพ้ ฝนตกอีกครั้ง ผืนดินชุ่มชื้น กล้าดื่มน้ำฝนอย่างมีความสุข หลายปีผ่านไป กล้าโตเป็นต้นไม้ใหญ่ แผ่กิ่งก้านให้ร่มเงาแก่สัตว์ในป่า ผลของต้นไม้ตกลงพื้น กลายเป็นเมล็ดน้อยรุ่นใหม่ ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์ มีต้นไม้มากมายที่เติบโตจากเมล็ดของกล้า